สวัสดีค่ะ ได้เวลาไปเอาผ้านะคะ เดี๋ยวอีก สาม วันนะคะ ลูกค้าจะเช็คอินนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปเอาผ้าที่ว่าพ่อยเอาไปซักไว้อยู่อันร้านซักรีดนะคะ จอดรถไว้ที่บ้านยายนะคะ เดี๋ยวปิดประตูบ้านก่อนค่ะ บรรยากาศบ้านวันนี้นะคะ ร้อนมาก โอ้ย Morning ค่ะ
Morning จ้า
เอากางเกงไป fix ด้วย เอาไปใส่ยางยืดนะคะ You go eat อะไรวันนี้
ญี่ปุ่น restaurant
ญี่ปุ่น restaurant นะคะ ไปข้างนอกไปทำธุระเคลียร์ตรงนั้นตรงนี้นะคะ อ่า หลาย ๆ คนมองว่า โอ้เป็นเมียฝรั่งบ่ได้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ สบาย เมียฝรั่งสบาย หลาย ๆ คนชีวิตสบาย โอเค นั้นโชคดีไปแต่สำหรับตัวพลอยเนี่ย อ่า ชีวิตของพลอยอะค่ะ พี่ๆคะมันก็บ่ได้ว่าจะการเป็นเมียฝรั่งแล้วจะสบายเนาะ เออพลอยก็ยังคงทำงานต่อไปแล้วก็ดำเนินชีวิตที่เรายังต้องทำงานอะค่ะพี่ๆค่ะอืม เราก็อายุยังยังน้อยเนาะค่ะเนาะแล้วก็เราก็happy กับการที่เราทำงานในแบบในแบบที่เราทำด้วยอย่างเงี้ยค่ะพี่เฮ็ดมันต่อไปค่ะเขายังมีเวลาเขาก็เฮ็ดมันต่อไปเนาะนั่นแหละค่ะพี่ๆค่ะมาเล่าสู่กันฟังหลายคนจะมองว่าจะมองว่า เออได้ผัวฝรั่งแล้วได้มีแฟนต่างชาติแล้วสำบาย ชีวิตนี้สำบายสำบายกว่าเก่าอยู่จ้าแต่ก่อนมันก็บ่ได้สำบายแบบนี้เนาะค่ะเนาะอืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชีวิตมันก็บ่แม่นว่าจิจะสุขตลอดไปเนาะอืมมันก็มีทุกข์สุขปะปนเข้ามานั่นคือชีวิตเนาะถ้ามันง่ายมันก็จะบ่เรียกว่าชีวิตแม่นบ่ค่ะพี่ๆคะนี่แหละพากันมาเว้าสู่กันฟังได้นี่อืมหลายคนเขาจะมองว่าแบบนั้นเนาะ <laughs> เนาะเอ้าถ้ามองแบบนั้นก็ได้มองในมุมแบบนั้นก็ได้นะคะ มีมีผัวนี่พี่ๆคะขออภัยเนาะค่ะ การมีผัวถ้าเข้ามาแล้วเฮ็ดให้เฮาชีวิตเฮาแบบเมื่อยกว่าเก่ากลับมาจากเฮ็ดงานแล้วต้องมาเจอผัวอั่นเมื่อยกว่าเก่าอีกบ่มีดีกว่า อยู่คนเดียวดีกว่านะคะพี่ๆคะเออถ้ามีผัวดีแล้วมีเลย แต่ถ้ามีผัวไม่ดีแล้วเฮ็ดให้เฮาเศร้าเฮาทุกข์เฮาเมื่อยกว่าเก่าเมื่อยเหนื่อยกายเหนื่อยใจนี่ แบบนี้ก็บ่ไหวเนาะค่ะเนาะอืมเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้สำหรับตัวเฮาเองเนาะค่ะพี่ๆคะเอ้า
เมา
นี่นะ ฮะ
Dead เมา
อะไรเมา
Dead เมา Dead
อ๋อ
mouse.
อ๋ออ๋อโอเคอืมวันนี้สามีขับรถนะคะ หลายๆ คนคอมเมนต์มาเนาะค่ะเนอกในระหว่างนี้เดี๋ยวคุยกันค่ะบรรยากาศวันนี้ที่บุรีรัมย์ก็ร้อนนะคะ พี่ๆค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ให้กำลังใจเรามาเนาะค่ะเนาะนี่คือบรรยากาศในเมืองนะคะ
No, we go here. I have a plan how we go.
บรรยากาศในเมืองก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เมืองบุรีรัมย์นะคะ ช่วงสิบโมงค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจ๊ะเนาะช่วงสิบโมง นี่นะคะ อันนี้พลอยมาเอาผ้าปูที่นอนค่ะ ที่ว่าเอาไปสั่งซักนะคะ ก็จะเข้าซอยนี้ค่ะ ซอยนี้ของกินหลายหลายสมัยพลอยเรียนมหาลัยเด้อค่ะพี่ๆค่ะ สมัยพลอยเรียนมหาลัยน่ะ <laughs> เลิกเรียนมาพักเที่ยงก็จะมากินอาหารแถวนี้แหละค่ะ เพราะมันอยู่ใกล้มอเนาะค่ะเนาะแล้วก็ถูกด้วยนะคะ อย่างเช่น อ่า เราก็มีเงินน้อยเนาะเรียนมหาลัยเราก็ต้องมามาซื้อกินเนี่ยค่ะร้านส้มตำเนี่ยร้านบ้านๆพลอยก็จะมาหากินแถวนี้แหละกับพวกเพื่อนนะคะ เพราะว่าเงินที่เราได้มาเนี่ยบางทีเราต้องจับจ่ายเฉลี่ยมาทำงานพาร์ทไทม์มาแล้วก็ต้องเก็บ ต้องเก็บต้องหอมรอมริบเพื่อที่จะนี่แหละค่ะ <laughs> มาใช้มากินอยู่ในระหว่างที่เราเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆค่ะ อ่ะนี่นะคะ เดี๋ยวไปเอานี่แหละมองซักผ้าพ่อยหลังจากเนี่ยรถรถไอ้นี่ค่ะรถก๋วยเตี๋ยวจอดอยู่นี่แหละพี่ๆ ตอนแรกนะคะพลอยว่าจะไปร้านอาหารญี่ปุ่นอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านที่เราไม่เคยไปแล้วทีเนี้ยมันมันปิดวันนี้มันเป็นวันที่เขาปิดพอดีพลอยก็ต้องไปกินอยู่ในทวีกิจห้างทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะคะโคโคโรชูโคโคฮะชูชิ
Kokoro.
<laughs> ชูชิโคโคโรนะคะ ก็เป็นร้านที่ที่เราร้านโปรดเราอีกหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเราอยากเปลี่ยนบรรยากาศอย่างเงี้ยพี่ๆ แต่ว่ามันมันปิดเนาะไปพี่ๆ ตอนนี้เรามาห้างทวีกิจนะคะ เดี๋ยวลงไปหาอะไรกินกันค่ะ มาค่ะพี่ๆค่ะ ตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วนะคะ ก็คืออยู่ในห้างค่ะทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์นะคะ ก็ชูชิโคโคโรค่ะ เป็นร้านโปรดนะคะ ที่เราชอบสั่ง Grab หรือสั่ง Delivery ไปส่งที่บ้านนะคะ นานๆจะมากินที่ร้านค่ะพี่ๆค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วนะคะก็สิไปเดินช้อปปิ้งให้ย่อยก่อนค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมาเดินของดูเล็กๆน้อยๆนะคะ อันไหนที่พอซื้อเข้าบ้านได้ก็จะซื้อนะคะ อยู่ที่นี่นะคะของเนี่ยราคาย่อมเยามากๆนะคะ แล้วราคาถูกด้วยนะคะ มีทุกเกรดค่ะพี่ๆค่ะ สามีตลกโต๊ะอันนี้นะคะ วันนี้สามีซื้ออ่าเป็นแบบว่าเหมือนแบบคล้ายๆ กับแบบเป็นถังขยะนะคะพี่ๆค่ะ
No, honey. Oh no.
ซื้อไปไว้ใส่ให้ลูกค้านะคะ
No need.
เวลาลูกค้าที่มาพักที่บ้านเนี่ย ก็จะได้ใส่ขวดใส่พวกพลาสติกอะไรอย่างเงี้
Take a look.
ยนะคะไม่ต้องทิ้งลงในถังขยะที่เป็น
Cheapest place to buy anything this.
ผสมกับพวกเปียกอะไรอย่างนี้เนาะพี่ๆค่ะ
Kata.
กระทะ
Needไหม
ไม่ไม่พอแล้ว บ้านยายพอแล้ว
There is two.
ใช่บ้านยายมีสองอัน ไปค่ะพี่ๆคะเสร็จแล้วเฮาก็สิไปต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อพี่ๆไปโฮมโปรนั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นวันหยุดวันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกาค่ะพี่ๆคะเป็นวันหยุดก็สิไปทั่วแบบนี้แหละจ้า <laughs> ซื้อของเสร็จแล้วค่ะ
โอ้มันร้อน
ร้อนไหมวันนี้อ่ะ เอ๊ะ yesterday ร้อนเมื่อวานร้อน also right?
Yeah.
อืมวันนี้ก็ร้อนเมื่อวานก็โอ้ร้อนมากเลยค่ะพี่ๆตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสามสิบสองโอ้โหร้อนอะไรขนาดนั้นเนาะอากาศค่ะพี่ๆค่ะนี่เดี๋ยวเอาเสื้อผ้าไปเย็บก่อนค่ะพี่ๆเอาไปใส่ยางยืดก่อน
เข้าเมืองก็จะแบบนี้แหละค่ะ แต่ละทีถ้ามีอะไรมาธุระก็จะรวบลัดตัดตอนให้มันจบเลยนะคะ วันเดียวเนาะจ้ะเนาะไปซื้อของไปเอานั่นไปเอานี่ แล้วก็เอากางเกงไปยงไปเย็บอู้ยพี่ๆคะเสร็จแล้วนะคะ station ต่อมามาที่โฮมโปรมาซื้อไฟค่ะ
มากันต่อนะคะที่โฮมโปรค่ะ มาซื้อของนะคะ น่าจะอ่าไอตัวนั้นขาดเหลือค่ะนะไฟขาดค่ะ ก็เลยจะมาซื้อนะคะพี่ๆค่ะ ไฟมันขาดเนาะค่ะเนาะถึงบ้านแล้วค่ะ เสื้อผ้าที่ผ้าปูที่นอนที่เอาไปซักร้านซักมาค่ะพี่ๆแล้วก็ไปทวีกิจซูเปอร์เซ็นเตอร์ได้พวกอันนี้มานะคะไปมาค่ะ อันนี้นะคะเราซื้อมาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท เพื่อที่จะเอามาใส่พวกขวดน้ำหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เวลาลูกค้ามาอย่างเงี้ยค่ะเขาต้องดื่มอยู่แล้วนะคะเนาะแล้วก็เราจะเอาให้ลูกค้าเนี่ยใส่พวกขวดพวกอะไรต่างๆที่เป็นพลาสติกพลาสติกไว้ที่นี่นะคะเพราะว่าพลอยจะเอาไปขาย <laughs> พลอยจะให้คุณพ่อเอาไปขายเนาะคุณพ่อแกจะเก็บเก็บอยู่แล้วแหละค่ะเพราะว่าบ้านเราก็อ่าดื่มดื่มพวกน้ำพวกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะก็จะเอาไว้ขายเนาะจ้ะนี่เอาไปขายแล้วก็นี่แหละค่ะบรรยากาศตอนนี้โอ้โหร้อนมากเลยบ่ายโมงแดดกำลังแรงเลยค่ะแล้วก็ได้อะไรมา กระเป๋าเอาไว้ใส่พวกแชมพูแชมพูเวลาเราไปเที่ยวนะคะห้าสิบเก้าบาทกระปุกเอาไว้ใส่พวกครีมค่ะเวลาเราเดินทางเยอรมันซอสซิสอ่าอันนี้อะไร
Burger.
<laughs> แล้วก็อันนี้ค่ะพี่ๆอยากโชว์เพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากมีสมาธิจดจ่อเวลาเราแบบเหมือนแบบระบายทรงระบายสีอย่างเงี้ยค่ะก็เนี่ยพอซื้อมาหกสิบเก้าบาทเอามาแบบระบายทรงระบายสีค่ะจะได้มีสมาธินะคะวันว่างๆแบบจดจ่อไม่มีอะไรทำก็นี่แหละค่ะระบายสีเล่นนะคะนี่ <laughs> ก็ฝึกสมาธิดีค่ะโอเคพี่ๆค่ะแล้วก็ได้อะไรอีก อันนี้ยี่สิบบาทไปร้านบิ๊กซีทุกอย่างเหมือนยี่สิบนะคะแล้วก็อันนี้อันละยี่สิบบาท ซื้อมาไว้เอาไว้เผื่อได้ใช้เจียวกากมงกากหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตัวนี้นะคะ โอเคพี่ๆคะ หนึ่งวันกับพลอยก็จบไปแล้วนะคะขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมช่อง PloyJay Story แล้วก็ให้กำลังใจเราเสมอมานะคะก็หวังว่าพี่ๆจะยังติดตามเราแบบนี้ตลอดไปนะคะก็ใครชอบ อี พี นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ